สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA อะไรเช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็หนีช่วงรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ อี พี ที่ ยี่สิบสามกันแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมมาให้ผมรีวิวครับก็ทีมนี้เป็นทีมของคุณนี่นะแฟมนะครับก็เป็น full โปรตุเกสบวกแปด full team นะโอ้โหบอกเลยว่าแสบตากันอีกแล้วครับ ก็ผมจะมามาดูนักเตะที่เด่นๆที่น่าจับตามองก็มีเกนาโลครับบอกเลยว่าความเร็วเลี้ยงบอล stat นี่โอ้โหบอกเลยสีแดงครับบูโน่นี่ก็น่าดูครับน่าน่าลองครับน่าลองลาฟาตัวนี้ก็หืม ความเร็วนี่เร็วจี๊ดเลยครับ โรโดปีนี้ผมยังไม่เคยใช้เลยไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ผมปรับแผนด้วยนะครับก็ผมเลือกแผนนี้เลยสี่ หนึ่ง สาม สองนะครับ ก็เป็นแผนผมใช้ถนัดอยู่ตอนนี้นะครับก็ใครที่แบบชอบก็ไปลองปรับกันได้นะครับ และนี่ก็ตัวสำรองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็รูเบนดีอาร์ครับตำแหน่งกองหลังเราไม่รู้ปีนี้จะโหดหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ก่อนที่ไปดูแท็กติกนักเตะและแท็กติกทีมกันนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะมันจะช่วยผมได้มากๆครับเอาแหละไปดูกันเลย let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะครับก็ผมก็ปรับประมาณนี้แล้วครับความเร็วเกมสี่สิบเจ็ดส่งบอลนี่ครับความเร็วปกติครับส่งบอลก็เอาแบบรอบคอบนะครับ เลี้ยงบอลก็ปานกลางครับส่วนในด้านเกมรุกครับผมจะปรับให้แบบบุกแบบสุดๆเลยครับเสี่ยงนะครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเปิดบอลก็ผสมครับเข้าทำนี่รอบคอบหน่อยนะครับแล้วก็การยิงตำแหน่งนี่ก็อิสระนะครับกดดันผมก็จะไม่ก็จะคุมโซนนะครับไม่ไปบีบพื้นที่เขาสูงมากครับในการยืนนะครับ ส่วนประกบตัวผมกดดันครับมันดูขัดแย้งกันใช่ไหมครับแต่ว่าแบบเผื่อเราแย่งกลับมาได้ครับผมชอบเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว ส่วนบีบพื้นที่ผมก็จะแบบเน้นมุมกว้างนะครับไม่แบบไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็จะคุมโซนดีๆครับนี่ครับแนวป้องกันคุมโซนนะครับก็ประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะของผมครับก็แนวหลังแบ็คของเราก็จะแบบรักษาแนวหลังเมื่อบุกนะครับสองตัวเลยลงสามหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะแบบคอยอยู่ริมเส้นแบบไม่ไม่ดันสูงมากครับ ส่วนกองหน้าก็จะแบบหาช่องครับสองตัวนี้หาช่องโรนัลโดก็จะแบบกดดันแนวรับหน่อยนะครับแล้วก็แบบลงมาต่ำนิดนึงครับบางครั้งโอเคนะครับส่วนบูโน่นี่ไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะครับก็ประมาณนี้ครับเอาล่ะไปลงแรงกันเลย let's go แล้วดูครับโอ้โหนักเตะเรานี่หัวตกกันห้าตัวเลยครับโอ้โห แต่ก็รอดูครับรอดู อ่าแล้วครับทีมที่เราเจอด้วยครับเป็นทีมเหมือนเป็นแมนยูครับแต่ว่ามีด็อกบาร์ด้วยนะครับมันแน่นอนครับเอาละครับเกมจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับฝั่งเราเสื้อโปรตุเกสครับอยู่ฝั่งขวาครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับฝั่งนู้น เสื้อแมนยูครับมาครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับคาวานี่เล่นสั้น แม็กควายโอเคโกเวงเตาสวยบรูโน่ให้มาเบนาโตเอาครับโรนัลโด ให้ ซีวามา โรนัลโดออกทางนั้นครับโกเวงเตาบรูโน่ขอแล้วโอเคโหม่งได้แต่ว่าไม่ใช่ คือทีมโปรตุเกสนี่ มีแค่โรนัลโดครับที่แบบพอโหม่งได้นะครับ แต่ไม่รู้ปีนี้จะโหม่งได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับโรนัลโดอ่าครับโกเวงเตาขอแต่ว่าผมยังไม่ให้นะครับ แล้วบรูโน่ลองส่องเลยครับต้อง ออกแรงเซฟครับเดกา เกนาโลเปิดมาลูกนี้โรนลโด เกือบได้โหม่งนะครับ และฝั่งนู้นจะสวนครับคาวานี่ดึงรอเพื่อนอยู่ แม็กโทมิเนเจอเจ้ามูตินโญ่ครับสวยครับ มาใหม่ครับ เกนาโลให้มา โรนลโดเจอแม็กควายยังไง โรนลโด pressing ครับ pressing เอาแล้วตัดมาได้ครับ เบรนาโตซิวาด้วยซ้ายโอ้โห ยังจบสกอร์ไม่ดีครับจังหวะนี้ แล้วฝั่งนู้นโอ้โหด็อกบาร์ มีความเร็วนะด็อกบาร์ บี เอ็ม ซี ด็อกบาร์เปิดมาลูกนี้โอเคดีอาร์สเคลียร์มาก่อนเจนาโร่ครับลงมาช่วยได้ดี เบรนาโตซิวาโอเคครับ ยังไปได้โอ้โหโรนลโด แล้ว เบรนาโตโวยวายและยังได้อยู่ไหมด้วยซ้ายยังติดเซฟเดเกอาโอ้โห เราบุกหลายครั้งแล้วครับเปิดมาลูกนี้เดกาชกมาได้ เบรนาโตให้มาเจ้ามูตินโยยิงเลยครับโอ้โหชนคาน โอ้โห ลองส่องจาก นอกเก็บนอกเขตนอกเขตโทษนะครับโอ้โห ลิ้นพันอีกแล้วครับ แล้ว มาครับเกนาโล เปิดมาลูกนี้โรนัลโด เซฟอีกแล้วครับเดกา เปิดมาใหม่ครับ เกนาโล ก็ติดเซฟเดกาอีกแล้วครับโอ้โหหกเซฟไปแล้วครับ แมตช์นี้เดกา ลาฟาไม่เห็นเลยครับตอนนี้ เพิ่งได้เห็นมาอยู่เกมรับครับ แล้วคาวานี่บวกแปดด้วยฝั่งนู้นเจอกับเซเมโด คาวานี่ดึงรอเพื่อนแม็กทูมิเนยิงเลยครับโอเค ปาติซิโอ ยังยืนดีครับ โรนัลโดให้มา เบนาโต เบนาโตหลบมาได้อยู่ โรนัลโดดึงมารอก่อน เกนาโล ให้มาไม่ถึง เกือบได้ครับ แล้วแมนยูได้ครองบอลบ้างครับฝั่งนู้น คาวานี่ ล็อกบาร์ โอเคบรูโน่ ให้มาจามูตินโญ่แทงมาลูกนี้ โรนัลโดล็อกมาหนึ่งแล้วปั่นด้วยขวาโอ้โหเบาไปครับ รอยคีนให้มาแม็กทูมิเน โอเคโกเวนตาวสวย
Nope.
โอ้โห ฝั่งนู้นก็ยังดักไว้ได้นะครับ มันมากตอนนี้ โอ้โหแล้วแม็กทูมิเนหลุดมาอย่างนี้แม็กทูมิเนยิงยังติดเซฟแต่ว่าโอ้โห มันแรงเกินครับ และเข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้โหแล้วบวกสองยิงนาทีนี้ โปรตุเกสเราโดนสวนมาทีเดียวครับ แล้วยังไม่หมดเวลานะครับยังมีโอกาสครับบรูโน่ บรูโน่ปั่นด้วยขวายังตีเสมอได้ครับก่อนหมดเวลาอีกแล้วก่อนหมดครึ่งแรก หนึ่งหนึ่งครับ กลับมาได้ทันครับ แล้วหมดเวลาเลยไหม โอเคครับหมดครึ่งแรกไปนะครับโอ้โห ถือว่ามันมากๆครับครึ่งแรก มาครับ โรนัลโด ให้มาเบร์นาโตซิวา รอเพื่อนก่อน โรนัลโดให้มาเบร์นาโต โรนัลโด ซัดด้วยซ้ายยังติดเซฟเดกาครับ เดี๋ยวผมต้องเน้นหน่อยแล้วครับไม่งั้นนี่ ฝั่งนู้นสวนมาเข้าได้นะ โอ้โห อย่างนี้ยังไม่เน้นรีบยิงไปหน่อย แต่เดกาก็เซฟอีกครับ เดโรเปิดมา โรนัลโดได้มงหลุดกรอบไปครับแล้วลูกชอ วิ่งมาเองยังติดเซมิโดครับ บูโน่อาเวสให้มาลาฟา บูโน่ให้มา เบนาโต บูโน่ บูโน่แทงมาเกนาโลเอาแล้วครับ เกนาโล ปัดหน้าเค้กมาลูกนี้โรนัลโดโอ้โหเลกาเซฟอีกแล้วอ่ะ โอ้แต่ยังได้อยู่บูโน่ให้มาเบนาโตโอ้โหติดบล็อกอีก ลาฟาเนี่ยผมเพิ่งได้เห็นลาฟานะครับลาฟา แล้วโอเค เซเมโดจามุตินโญ่ให้มาบรูโน่ บูโน่ให้มาเบนาโต โรนัลโด เกเนโร ปัดหน้าเค้กมาโอเค ยังไม่ได้ครับ แต่ว่าลาฟานี่หายจริงนะครับ ครับทุ่มมา เล่นกันแม็กทูเมโอ้โห ฝั่งนู้นนี่เพส แย่งเอาบอลกลับมาครองได้แล้วจะได้สวนนะครับลอยคีนวิ่งมาเองลอยคีน ลอยคีนให้มาป็อกบะโอเค เจ้ามูตินโญ่ ให้มาโรนัลโดออกทางนั้นครับลาฟา ลาฟา โอเค ลาฟาเลี้ยงมาเอง ให้มาที่โรนัลโดด้วยซ้ายก็ยังติดบรูโน่ยิงต่อติดเซฟเลยแก โอ้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวเลยครับลาฟาไม่ไหวครับ หายออกจากเกมเกินเดโก้นะครับมาแทนเลยครับเมโตเอาเจ้าฟิลิกลองมาลองดูครับ มาเปลี่ยนสองตัว เบนาโล เปิดมาลูกนี้ ลูเวนดิอาสมง แม็กควายแล้ว แล้วโอ้โหจอฟจอฟิลิป ยิงไปติดบล็อกครับ ฝั่งนู้นยังได้อยู่นะแมนยู โอเคเดโก้สวย บูโน่ให้มาจามูตินโญ่ จอฟิลิก แทงมาลูกนี้โรนัลโดเอาครับหลุดหลุดไหมแล้วยิงด้วยซ้ายยังติดเซฟโอ้โห โอ้ นี่ผมยิงติดเล่นเกินหรือว่าดีกาเซฟครับเนี่ย แล้วเปิดมาลูกนี้ เคลียร์มาได้ครับลูกชอ บอลยังไม่พ้นเดกาชกมา ดีอาร์สเอาครับ ด้วยซ้ายโอ้โห เดโก้เอา โอ้โหนึกว่าได้ ยังได้อยู่ครับ จอฟิลิก จอฟิลิกต้องยิงอย่างนี้แหละครับเรียบร้อยครับสองหนึ่ง กว่าจะเข้าครับโอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยภาคเหนื่อยด้วยเล่นก็เหนื่อยครับ นัดนี้ แล้วด็อกบาร์ โชว์ความพิ้วมาให้กับคาวานี่จอมตินโย ยังไงโอเคดักไว้ได้ครับ จอมตินโย โรนัลโดให้มาจอฟิลิกโอ้โหเกือบแต่แล้วหลุดนะ แล้วลอยคีน แทงลูกนี้ด็อกบาร์หลุดโอ้โห บูโน่อาเวสสกัดได้ดีครับ จอฟิลิกให้มาโรนัลโด โรนัลโดเอาครับจอฟิลิก จอฟิลิก เห็นเกนเอโร่โอ้โห แต่ยังได้อยู่จอฟิลิกยกมาเรียบร้อยไหมโอ้โหยังติดเซฟ เหลือเชื่อ โอ้โหแล้วทดบวกสามนาที โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆเมื่อกี้อุตส่าห์ โอเคแล้วจบเกมไปครับโอ้โห ก็ชนะไปได้นะครับสองหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าโกฝั่งนู้นนี่ดูเดกาเซฟกี่ครั้งเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเซฟครับโอ้โหไปดูสถิติกันเลยครับนี่ครับสถิติโอ้โห ดูครับผมโอกาสยิงยี่สิบสองตรงกรอบสิบสี่ครับโอ้โห ฝั่งนู้นมีโอกาสสองแล้วตรงกรอบสองเข้าไปหนึ่งครับโอ้โหบอกเลยว่ามันมากๆครับ แล้วมาดูเรตติ้งกันเลยครับโอ้โหโรนัลโดได้ เก้าจุดหนึ่ง ครับมากที่สุดนะครับ และเป็นรองมาบูโน่นะครับ บูโน่นี่หืมเป็นปีนี้บวกแปดนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะแบบเหมือนตอนอยู่แมนยูเลยคือแบบการจ่ายการสร้างสรรค์โอกาสโอเคเลย และเกเนโร่นี่ลงไปช่วยเกมรับด้วยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆแล้วมีความเร็วครับ โอ้โหแล้วน่าเสียดายมากครับลูกโอกาสหลายลูกมากเลยหลายตัวมากๆเบเนโตซิวาก็สุดยอดครับถ้าไม่หัวตกนี่ผมว่ามีโอกาสครับมีโอกาสได้ลุ้นจอฟิลิกครับลงมาได้ super sub เลยครับยิงขึ้นนำครับ สองหนึ่ง โกเวนเตานี่สุดยอดครับแบ็กซ้ายบวกแปดนี่โหดมากๆจอมตินโยนี่สุดยอดสุดยอดมากๆเล่นกลางรับครับปาติซิโอก็ก็โอเคครับเซฟนะครับลูกลูกที่โดนยิงเข้าแต่ว่าลูกมันแรงเกินครับ เซเวโดก็โอเคครับรูเบนดีอาร์สโอเคเหมือนกันที่เหลือก็โอเคครับแต่ว่าเนี่ยลาฟาคือผมหายออกจากเกมจริงๆไม่รู้ผมไปปรับให้ลงมาช่วยเกมรับหรือเปล่านะครับแต่ว่า หรือว่าเป็นตัวนี้มันลงมาอยู่แล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบูโน่โอเวก็มีลูกหนึ่งสกัดได้นะครับก็ถือว่าตามเกณฑ์ตามมาตรฐานนะครับก็ประมาณนี้ครับรู้สึกผมพูดเยอะมากเลยครับ ผมขอไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับเดกา เก้าจุดหก ครับโอ้โหมากกว่าโรนัลโดอีกครับ man of the match ปะเนี่ย โอ้โหคือเซฟหลายเซฟอะแต่ว่าเรตติ้งคือสุดจริงครับเดกาฝั่งนู้นก็ประมาณนี้ครับทีมนี้ผมก็ปรับแผนให้ประมาณนี้ครับแผนนี้ก็แบบเล่นออกไปทางปีกได้ปีกซ้ายปีกขวาได้แล้วก็เจาะตรงกลางก็ได้ครับแทงทะลุช่องได้ครับใครที่แบบชอบก็ลองไปปรับกันได้นะครับ ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน